ขึ้นมาร้องด้วยนะ มันก็บอกว่าจริงหรือเปล่า แล้วทางผู้จัดเขาจะว่ายังไงให้ไหม ก็ได้มีการส่งไปหาพี่เขา โอ้ใจดีมาก พี่เขาตอบกลับมาแบบ ยินดีอะไรเงี้ย ก็ดีใจ แล้วจริงๆมันก็ น่าจะเป็นโชคดีของเอสแหละ เพราะว่า ตัวของพวกนี้เขาไม่ค่อยไปไหนหรอกอินดี้ แต่ว่าถือว่าโชคดีของเอสที่เอ่อเพื่อนมาช่วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็สนุกแล้วเราจะมา ก่อนจะไปร้องเพลงเดี๋ยวเล่นเกมก่อนดีกว่า
มีเกมด้วย
มีเกมมีเกมเล่นอยากเล่นเกมกันไหมครับ
เล่นเกมเล่นเกม
ผมไม่ดังเลยขอดังๆหน่อยได้ไหมอ่ะ อยากเล่นเกม
ก็ไปเล่นเนี่ย
อยากเล่นเกม เรามีของแจกเหรอ
มีของมา
หรือว่าอะไรมีของแจก
ห้าชิ้น เป็นของที่ สำหรับเอสนะ คือ limited มาก เพราะว่าผมทำมาเพื่อ เอามาเล่นเกมในวันที่ผมมีคอนเสิร์ตเท่านั้น
อ่า
เฮ้ยจริงด้วย
เท่านั้น เท่านั้นเลย
แสดงว่าหาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้ หาไม่ได้แน่นอน
เมื่อกี้กูยังได้อีกตัวหนึ่งอยู่หลังรถกูเลย
มันไม่ใช่มัน
มึงเล่นมึงเล่นไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเล่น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 
มึงเล่นไปแล้ว
แต่ว่าเราจะเล่นเกมอะไร อ่ะนี่ขอให้ดูแบบเสื้อก่อน
อ่า โอ้ย
นี่
ตอนคืนอีกก็บอกว่า
อืม
เออ ถ้ามันมีงานแบบนี้ก็คือไม่ต้องให้เอสเยอะอะไรแบบนั้นใช่ไหม เออ ก็คือให้เป็นช่อดอกไม้อะไรเป็น feel แบบนักร้องไปแล้วกัน แต่ว่าจะให้มาลัยก็คือไปให้ตอนเล่นลิเกนะครับ เพราะว่ามีร้องเพลงกับลิเกเนาะ แต่วันนี้ไม่มีลิเกนะ
ใช่ พูดแปลกๆนะเพื่อนนะ
ก็คือมันไม่มีไง
อ๋อวันนี้มันไม่มีลิเกมันมีแต่เอ่อคอนเสิร์ตวันนี้ก็คือ
ใช่ เออ
ให้คอนเสิร์ตเลย
การประกวดผลงานยังโอท็อปนะฮะสู่สากลนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านประธานผู้จัดงานและทีมงานทุกท่านเลยนะครับผม เอ่อกรรมการนะครับผม พัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ ขอบคุณนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะฮะ ค่าตัว
อันนี้กี่ใบครับกี่ใบ ห้าใบแต่ก็แฟนคลับเรานี่ก็มากันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องแบงค์แฟนคลับในคณะลิเกศรามมากันมากมายเลย
ห้าใบ หน้าคุ้นๆกันทั้งนั้นเนี่ย
คุณคุณอาจำได้ไหมคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ แม่จ๋า
อ๋อทุกครั้งเรียกแม่จ๋า
เออ แม่จ๋า แม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าสวัสดีจ้ะแม่
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเพลงที่
อ่า
อ่า
เรานำมาร้องนะครับ หลายๆเพลงก็คือมีเพลง
ครับผม
รักเธอที่สุดของน้องเบลนะครับ
อ่า
ก็ไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็อ้อนป้านะครับของพี่กระต่ายขาว
ครับ
ก็อนุญาตให้เราร้องนะครับ แล้วก็เพลง สี่สิบห้า ของพี่ปีเตอร์สารีวงศ์นะครับ แล้วก็เพลงของหัวหน้าเรานะครับสอนรามนะครับ
อ่า
เพลงลิเกออนไลน์
ลิเกออนไลน์
นะครับ ก็ ขอขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณเพลง พ่อมดกับคนของใจด้วยนะครับที่อนุญาตให้ผมร้อง
เออไม่ใช่เพลงตัวเองอันนี้
เอามึงไม่คิดจะขอบคุณตัวเองเลยไง
เออขอบคุณตัวเองที่เกิดมาเจอคนดีๆบนโลกใบ
เออ ก็
เออ
นี้
ขอบคุณด้วยก็ขออนุญาตเขา
ขอบคุณที่เกิดมา
แค่ ขอบคุณให้เขาตื่นขึ้นมางานก็กูดีแล้ว
อืม
เออตอนนี้เขาตื่นมาก็เออ นะครับก็ขอบคุณอ่ะแล้วเราเราไม่คิดว่าเราจะจบแล้วเราจะคุยกันไปอย่างเงี้ยยาวๆไม่ทำไปเลยอ่ะ
เนี่ย เอาล่ะทุกคนผม ในฐานะ ดาวตลกน้องเต๋านะครับขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขพนมมือครับ
ไม่ใช่ ให้ขอบคุณงานงาน
ขอบ
ขอบคุณ
นี้
งาน
งาน
งานอะไรเดี๋ยวจะถ่ายรูปเนี่ยเขารออยู่เนี่ยพี่เนี่ย
เออขอบคุณงานนะครับขอบคุณงานเป็นกิจกรรมการประกวดนะครับผลงานยำโอท็อปนะครับสู่สากลนะครับช่วยกันดันสินค้าโอท็อปให้ไปสู่ระดับโลกเลยนะแล้วขอบคุณนะครับคณะกรรมการนะครับทุกคนแล้วก็ท่านประธานนะครับที่เป็น
เออ เออ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยเราทำ
เอ่อ
sound เปิดเพลงให้เราด้วย
ขอบคุณพี่ๆนะครับผมเพราะว่างานตรงนี้ผมว่ามันยาก
อ่ะ
งาน
ขอบคุณพี่ๆที่เขาคอยดูแลเราด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณนะครับพี่
คนไหนคนไหนที่วิ่งไปรับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
คนไหนที่วิ่งไปรับเราอ่ะ
คนไหนที่วิ่งไปรับ
ไม่มีเลยกูวิ่ง
เอาไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
อ๋อมี
มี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 
มี
เขาแล้วรอสตาร์ทไงเผื่อกูวิ่งกลับรถแกอยู่ตรงโน้น
เอามาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
อ่าขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป